นะ น้ำหลายขนาด ว้า คักๆๆๆ
โอ้ย แกมเหล้าเด้
เดี๋ยวจะลงไปเอา
เออ บ่แม่นแกมเหล้า บองเหล้า
โอ้
เนาะ เอาบองเหล้าเนาะ
บ่มีพร้าเนาะตอนนี้ หักเอาก็ได้ แอมซุ่มวิ่ง
วิ่งมา
เคลียร์มา สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้อยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
ครับ
มื้อนี้น้อยจะพาทุกคนมาเข้าป่าเอาเผิ้งเนาะทุกคน
มา มา มา
มานำกันสามคน เกียมจะเอาเผิ้งเนาะทุกคน หรือว่ามิ้ม
น้ำบักหลาย
ใหญ่ขนาดเนาะทุกคน นี่จะให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
ใหญ่ขนาด ทุกคนอาจจะน้ำลายไหลเนาะ
นี่ โอ้ ซูมให้ทุกคนเบิ่งมอๆ เนาะ นี่ น้ำหลายขนาด ว้า คักๆๆๆ
โอ้ย แกมเหล้าเด้
เดี๋ยวจะลงไปเอา
เออ บ่แม่นแกมเหล้า บองเหล้า
โอ้
เนาะ เอาบองเหล้าเนาะ
บ่มีพร้าเนาะตอนนี้ หักเอาก็ได้วะเนาะ
มี มี นะ เฮ็ดเลยทุกคน
เดี๋ยวจะลงไปเอาเนาะทุกคน จุดไฟก่อน เอาให้มันนี่ก่อน แม่มันหลายโพด
โอ้ เออ เอาเลย
จุดไฟก่อนเนาะทุกคน
เออ เกียมแล่นเลยเนาะบัดนี้
เกียมแล่น
<laughs> สู้แล่น กูแล่นก่อน
ว่ามันก็บินขึ้นไป
ซูมเอาเนาะ คันเข้าไปมอแล้วบ่เห็น ซูมเอา
อ๋อ เจ้าถ่ายไหมเจ้า เกียมจับนี่
จับ
ค่อยแล่นก่อน
โบ้ย แล่นตะกี้ มันเป็นหยังแมงนี่ เฮาก็มีอยู่ มีแต่มีหน่อย หักตัวน้าออกก็ติเอาหน่อย
หังบักเงา
หักอันมันยุไม่ยานออกก็ตกแหละ
เมานำมันบัดนี้แหละโอ้เอาบองเราแท้รอบนี้
เคลียร์แม่นออกเลยนะ
ไฟมอดบัดนี้ <laughs> น้อย
มีคอน
อ้าวไฟหมด
อย่าเว้าแม่เฮาเว้าแล้วนะ <laughs> ไฟมอดบ่ตาย
หมอนี่มีไม้มือเรา
อ๋อหังบักเงา
หักได้อ่ะ มันเปิดเสร็จแล้วมีด
นี่น้อยเอามีดไฟนะ โยนให้มัน
โอ้ยหัวตกอยู่ เที่ยวแม่ออก
แอนซุ่มวิ่ง
กุยไหม
เคลียร์มา
ไหวครับ
โอ้
โอ้ยหลุดไปแล้วทุกคนเอ้ย
น้ำ
เดี๋ยวเป็นยังได้นำมันมาก่อน ลูกเอาตำลังโอ้ยทงน้อยทงน้อยน้อย อย่ามาหมอลาย <laughs> มา โอ้นำมัน น้อยน้อยทงน้อย เออ
เราคนเอาเลียนับเลย
โอ้ปลาทู เมียมันก็ลายเติบ
<laughs> ก็ทุกอย่าง ไป
เห็นบ่ทุกคนใหญ่ขนาด
อู้นำบักไล่
หมดอะไรนะ โอ้ ทุกคนสุดยอด ลายขนาดทุกคนโอ้ใหญ่ขนาด
ไป
ละการเอาเพิ่งในครั้งนี้ เอามิมในครั้งนี้เนาะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน ถ้าพอมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะสิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ถ้าเบิ่ง น้ำผึ้ง โอ้
นิ่ม
หวานขนาด
นิ่ม
มันบ่แม่นมิมแล้วมันเยอะเกินเพิ่งเกินเพิ่ง <laughs>
มันเยอะเกินนี่มัน ผู้เข้าควาย
ครับครับครับ
น้ำมัน
สุดยอด